สวัสดีครับวันนี้มาทดสอบนะครับ ปั๊มจุ่ม240 วัตต์ 12 โวลต์ ทดสอบที่สายขนาด1 นิ้วครึ่งนะครับ100 เมตร 1 ม้วนเต็มนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับว่าจะออกมาแบบไหนน้ำแรงหรือเปล่าโอเคครับสักครู่ครับ ครับ หลังจากได้ดูสายยางแล้วนะครับใช้ขนาด1 นิ้วครึ่งนะครับยาวม้วน100 เมตรเต็มนะครับยังไม่ได้แกะ จะมีคราวนี้จะมาทดสอบเลยนะครับ คู่กับแบตเตอรี่นะครับ45 แอมป์ของรถเก๋งนะครับยี่ห้ออเมรอนนะครับที่มีขายทั่วไปนะครับ ทดสอบนะครับ ปั๊ม240 วัตต์ 12 โวลต์รุ่นนี้เป็นรุ่นวัตต์เต็มนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ตัวถังนะครับดูนะครับ body เป็นเหลี่ยมนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทดสอบ ความยาว100 เมตรนะครับ อันนี้ขึ้นแนวดิ่ง แนวชันนะครับ แนวชัน 6 เมตรนะครับเหมือนเดิมที่เดิมสถานที่เดิม นะครับ ชัน 6 เมตรเหมือนเดิม นะครับ แต่ว่าจะทดสอบนะครับชันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจะทดสอบคู่กับ หัวฉีดเทอร์โบนะครับซึ่งตอนนี้กำลัง มาแรงเลยนะครับ หัวฉีดใหญ่นะครับเต็มมือนะครับ เทอร์โบนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันสักครู่ครับ เสียงมาละ แรงเลยนะครับเดี๋ยวมาลองดู ปั๊มใช้ง่ายครับ จุ่มน้ำได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาตามสายนะครับ ตามสายกัน ตามสายนะครับนานหน่อยนะครับสายยาง100 เมตรนู่นนะครับ ตรงคนเดินนู่น นะครับ ครับตอนนี้มาครึ่งทางแล้วนะครับ50 เมตร ดูความชันนะครับ ความชันมองลงไปด้านล่างนะครับ6 เมตรนะครับ มองดู ลึกลงไปนะครับ ที่น้ำ6 เมตร นู่นครับกลับหลังไป จุดที่เราเดินมานะครับตรงหลังรถกระบะนะครับแล้วก็ลงไปลึก6 เมตรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเดินไปด้วยกันเลยครับ ภาพไหวหน่อยนะครับ นานหน่อยนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าปั๊มของเรามันเป็นปั๊มที่วัตต์เต็มนะครับใช้งานได้จริงนะครับ ซื้อแล้วไม่ได้ซื้อทิ้งนะครับมีปัญหารับประกัน3 เดือนท่านใดสนใจนะครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับพร้อมเบอร์โทรจัดส่งฟรีครับเก็บเงินปลายทางนะครับราคา 2,200 นะครับ 2,200 ตอนนี้นะครับน้ำมาแล้วครับเดี๋ยวสักครู่จะสวมหัว ใส่หัวฉีดเทอร์โบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉีดไกลขนาดไหนนะครับแรงดันยังมีเหลืออยู่ไหมระดับ100 เมตรสาย 1.5 นิ้วก็คือนิ้วครึ่งนั่นแหละครับนี่ครับ 1/2 นิ้วนะครับ สักครู่ ครับเดี๋ยวเรามาใส่หัวเทอร์โบนะครับมาลองดูนะครับ มาลองต่อนะครับ ดูนะครับว่าสาย 1.5 นิ้วก็คือนิ้วครึ่งยาว100 เมตร1ม้วนเต็มไม่มีการตัดนะครับ มาลองดูว่าหัวเทอร์โบมันช่วยได้ไหมครับ นี่แถมฟรีครับไม่มีขาย นะครับ นี่ดูนะครับ ด้านหลังกัน นี่ระยะความแรงของเขาครับ200 เมตรไม่น่ามีปัญหานะครับ ปรับผู้นะครับนี่โชว์หัวหน่อย ปรับผู้ รดน้ำต้นไม้นะครับ ปรับแรง ได้จำนวนปริมาณน้ำเยอะนะครับสูบน้ำได้เร็วไม่เสียเวลา ท่านใดสนใจนะครับ ราคาชุดละ 2,200 นะครับ มี1หัวปั๊ม1ชุดแล้วก็สายยางนิ้วครึ่ง10 เมตรนะครับให้10 เมตรรอบนี้ให้10 เมตร จัดชุดโปรกันไปนะครับ สนใจแจ้งชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรนะครับใต้รีวิวนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ